วันนี้เราจะมารีวิวที่พักนะครับ แล้วก็มาให้ดูบรรยากาศในอำเภอบ้านดุงกันครับ อัปเดตกัน วันนี้เราพักกันที่แฮปปี้รีสอร์ทนะครับ ที่พักก็มี rate ราคา 400 500 แล้วก็ 800 นะครับ เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายตรงนี้ก็ถึงละ จากถนนใหญ่เข้ามาไม่ลึกนะฟ้าบเข้าไป โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะฮะ แล้วตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่พักที่อำเภอบ้านดุงนะครับ อันนี้เป็นที่พักที่เรามาพักกันประจำเลยนะ ก็คือเป็นชื่อว่า Happy Resort นะครับ ก็มีราคาแบบ 400 500 นะครับ แล้วก็ 800 นะ ก็ของผมพักก็คือคืนนี้ 500 เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศด้านในที่พักกัน เพิ่งมาถึงตะกี้เลยนะ ห้องก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูก็จะประมาณนี้พร้อมยัง ไปดูห้อง ห้องที่ผมพักก็คือ B2 B2 ก็จะประมาณนี้ ก็จะที่นอนก็โอเคนะครับ แล้วก็มีแอร์นะ แล้วก็มีโซฟาไว้นั่งเขียนงานนะครับ แล้วก็มีห้องตู้เย็น มีน้ำแน่นอนสองขวดทีวีนะครับ เดี๋ยวไว้ต่อเกมเล่นกันได้คืนนี้นะครับ แล้วก็ให้มาดูห้องน้ำดีกว่า ห้องน้ำโอเคเลยนะ ห้องน้ำโอเคเลย มานี้ นี่นะครับให้เห็นบรรยากาศรวมๆรีวิว ก็ถือว่าใครที่มาแบบบ้านดุงอะผมว่าที่พักที่เนี่ยก็ส่วนตัวผมมีความรู้สึกว่ามันโอเคสุดแล้ว แล้วก็สะอาด ที่สำคัญก็คือปลอดภัยด้วย ที่สำคัญไปกว่านั้นนะ เจ้าของใจดีมาก ก็คือเราสามารถที่จะอย่างรถเราเลอะๆมาใช่ไหมเราสามารถล้างรถได้เลยนี่เขาก็จะมีก๊อกน้ำให้ เราก็แค่แอบไปหลอยสายยางเข้ามาแล้วก็มาล้างรถเรา ก็ดีนะโอเค เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะไปที่ตลาดเย็นนะครับ เพื่อที่จะไปดูแล้วก็ไปหาซื้อข้าวกินด้วยนะครับ แล้วก็จะไปดูบรรยากาศว่าตอนนี้อัปเดตมันเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้มาที่นี่ก็ได้สักระยะนึงแล้วเนาะไปดูบรรยากาศดีกว่า ที่พักก็ประมาณนี้ อันนี้น่าจะเป็นคืนละ400นะ ข้างหลังก็เป็นเหมือนเป็นหลังๆ เอาไว้มาสวีทกัน ของผมเฟี้ยวสุดมาละ วันนี้วันพฤหัสใช่ไหมวันนี้วันพฤหัสรู้สึกว่าทุกๆวันพฤหัสเนี่ยจะมีถนนคนเดินนะครับ ขวามือนี้ ทางด้านขวามือนี้เลยนะครับ นี่ฮะ ก็จะมีถนนคนเดินทุกวันพฤหัสของอำเภอบ้านดุงนะครับ นี่ครับ ก็ของกินเยอะมากนะ เดี๋ยวเราค่อยแวะกลับมาดูกันนะ ตอนนี้ผมรอเล่นไอ้ตัวนี้ก่อน <laughs> ออกมานึกจะออกก็ออกมาเลย คนแถวนี้ น่ารักดีนะ เกือบตะกู <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะไปตลาดหลักๆของอำเภอก่อน เราจะเลี้ยวซ้ายนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศดีกว่าเนาะเผื่อใครมาบ้านดุงนะ ขวามือนี่ก็จะมีปั๊มน้ำมันนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ มีปั๊มน้ำมันทั้งหัวทั้งท้ายเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นปั๊มปตท เลยปีกก็จะเป็นปตทมีเหมือนกันนะครับ ตรงนี้จากตรงนี้ไปคำชะโนดแค่ 20 กิโลนะครับ เดี๋ยววันเสาร์เราจะไปคำชะโนดกันไปไหว้พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมากัน ที่นี่นะครับที่บ้านดุงเนี่ยจะมีร้าน ถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวก่อนนะ บ้านดุงจะมีร้านเหล้าอยู่ตรงขวามือหรือเปล่าว่าเดี๋ยวก่อน ผมกำลังจำสับสนที่นี่มีคาเทคนะแต่ผมหาปั๊มเชลไม่เจอ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะมี ร้านแบบนั่งชิลๆตอนกลางคืนนะครับ อยู่ขวามือ นะครับ ที่บ้านดุงที่แบบเวลาเรามาแล้วก็จะแบบมานั่งร้านนี้เนี่ย โอเคจำถูกละ เดี๋ยวจะอยู่ทางขวามือข้างหน้านี้นะ อันนี้ก็เดอนัวก็อร่อยนะเดอนัวนะครับ ซ้ายมือตะกี้นะครับ ราคาก็ไม่แพงครับร้านหน้าก็จะละ45-50 บาทก็ประมาณนี้พอจะรับได้อยู่ นี่ ร้านจะอยู่ตรงขวามือ ชื่อร้านว่าเฉียบปะวะถ้าจะผมจะไม่ผิดนะมันชื่อว่าเฉียบนี่ขวามือขวามือนี่ ขวามือนี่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 เฉียบเฉียบเฉียบ แน่เฉียบเฉียบเฮ้ยโอ้โหวันนี้เฉียบเปลี่ยนไปเว้ย เฉียบใช่เฉียบแล้วก็มีส้มเข่าส้มเศร้าอะไรทั้งอย่างเนี่ยแต่เป็นเหมือนร้านอาหารที่มีแบบเด็กนั่งดิ้งด้วยผมไม่ชอบเลย ผมชอบนั่งชิวๆมากกว่า โอเคซ้ายมือก็จะมีเซเว่นนะครับขวามือนี่ก็จะเป็นโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลของอำเภอบ้านดุงโรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธยุพราชนะครับบ้านดุงนะ แล้วก็หลุดเข้าไปนี่ก็เป็นถนน สวนสองเลนละ เราไปดูด้านหน้ากัน ซ้ายมือนี่ก็จะมีบะหมี่เกี๊ยวนะ ร้านนี้ก็อร่อยนะครับบะหมี่เกี๊ยวซ้ายมือนี้นะฮะ นี่ มีข้าวมันมีก๋วยเตี๋ยวไก่มะระด้วยนี่มีก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะครับ ซ้ายมือนี่ก็บะหมี่เกี๊ยวนะเราก็เคยมานั่งกินนะนี่ซ้ายมือนี่ นี่อันนี้อร่อย แต่วันนี้ผ่านไปก่อนได้บะหมี่เป็ดบะหมี่เป็ดโทษที แต่ถ้าเกิดวันไหนที่แบบมีตลาดถนนคนเดินโอ้มีร้านชงชาด้วยเว้ยชงชาชงชาก็คือชงชานะ มีซื้อแฟรนไชส์มาด้วย โอเคตะกี้จะบอกว่าถ้าเกิดมีวันไหนมีตลาดถนนคนเดินตะกี้วันพฤหัสตะกี้ตลาดตรงนี้จะเงียบมาก ตลาดตรงที่มีเซเว่นอยู่ข้างหน้าเนี่ย เพราะว่าคนจะไปเดินตรงนู้นกันแต่ไม่เป็นไรเราก็ยังจะมาที่นี่อยู่ 3 นาทีละ ไม่เป็นไรไปเรื่อยฮะ ให้ดูบรรยากาศตอนเย็นนะครับ นี่เลยย่านนี้ก็จะมีปลาเผาเนี่ยเจ้านี้อร่อยมากนะครับปลาเผานะใครที่สายปลาเผาซ้ายมือนี่มีร้านส้มตำโคตรอร่อยเลย คนต้องต่อคิวกันน่ะ ส้มตำหรือยำเนี่ยแหละนี่ตลาดนี้นะที่ผมจะมานะครับ นี่บะหมี่เกี๊ยวเจ้านี้ก็อร่อยนี่ร้านนี้ร้านนี้ นี่ตรงหน้ารุ่งเรืองนี่ ร้านยำหรือร้านอะไรเนี่ยตรงนี้แหละ เนี่ยร้านเนี้ย นี่โอ้ยแต่วันนี้ดูเงียบๆนะ เดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถกันครับ โอเคหลังจากที่เราจอดรถแล้วนะครับเราก็ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลหลักเมืองพระองค์พ่อปู่ศรีสุโธนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปที่ตลาดมันมีตลาดตะกี้ที่เราชี้เห็นละมีตลาดอยู่ตรงนู้นนะเดี๋ยวเราจะเดินไปกันไปเราไปเดินไปกันเลยดีกว่า ที่นี่มันจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีสนามกีฬาเดี๋ยวผมให้ดูไกลๆนะ มีสนามกีฬามีคนเล่นบาสเตะบอลมีเตะตะกร้อด้วยนะ ก็เป็นวิถีชีวิตของคนอำเภอบ้านดุงนะ พาไปดูอีกมุมหนึ่งกัน
มาทางนี้